สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาหลักหมื่นมาอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็น Honda City นะคะ ใครชอบรถราคาหลักหมื่นที่มีคุณภาพสามารถขับทางใกล้ๆได้หมดนะคะ รถทางช่องเรานี่เก็บงานให้พร้อมครับ พร้อมใช้ ใครที่ไม่อยากปวดหัว เอาไปเก็บงานเองก็มาดูรถทางช่องเราได้เลยนะคะ คันนี้ปี สองพันสาม ใช่ไหมป๋า
คันนี้ปี สองพันสาม รถมือเดียวเช่นเคย อีกมือจับประตูวะไม่ใช่ <laughs> ครับ เป็นรถ ใช้คนเดียวเนาะมือเดียว ปี สองพันสาม เรียกว่า Honda City นะครับ แมงสาบ
อืมค่ะ
เดิมๆครับ ตัวนี้เดิมๆหมดเลย สีนะครับ ไม่เคยทำเลย เพราะฉะนั้นเห็นนะ มีรอยแดดเลีย ตรงนี้ผมเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิป ในคลิป ในคลิปตัว เต็มๆ ราคาบอกได้เลยครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เวฟยังแพงกว่า มอไซค์ยังแพงกว่า นี่ราคาจักรยานเลย <laughs> เดี๋ยวดูคลิปเต็มกันนะครับ